สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องไวบูมนะครับ และตอนนี้เราก็คงอยู่ในอีกครั้งกับ Critical Tower Defense นะครับ กลับมาอีกแล้วนะสำหรับการมาพูดถึงในเรื่องของอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ที่แปลกประหลาดมาก ผมแทบจะบอกเลยว่า กว่าจะได้เล่นหลายครั้งเนี่ยก็ต้องมานั่งสรุปนะครับว่าเล่นยังไงถึงจะจบยังไง ก็ ตอนนี้ก็ผมต้องมาสรุปเองนะด้วยความที่ผมไม่ได้ไปลุยอีเวนต์นะเนื่องจากว่าผมอัดวิดีโอผิดนั่นเองนะ ตอนแรกผมคิดว่า เอ้ย ผมอัดวิดีโอในเกมหรือเปล่าว่าผมต้องมานั่งสำรวจ ผลที่ตามมาคือ มันไปอัดวิดีโอใน Google Chrome <laughs> เสียดายมาก แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าผมก็ จะสรุปเท่าที่ผมอัดวิดีโอที่ผมอัดมา แต่ว่าเป็นวิดีโอที่อัดแล้วผมแพ้นั่นเองนะ ผมจะอัดสรุปตรงนั้นนะ แล้วก็จะมีส่วนที่เหลือผมก็จะเอามาจากในวิดีโอของคนอื่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะเครดิตไว้ให้ แต่ว่าวิดีโอเนี่ยที่เขาทำเป็นวิดีโอคลิปจบเนี่ย ผมจะทำเป็น short screen ออกมานะครับ เพื่อให้ เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ enemy แต่ละตัวนะครับ ที่ว่ามันจะมีความสามารถอย่างไร แล้วตัวแบบเนี่ยมันมีความหมายยังไงกับเรานะว่า แต่ละเหตุการณ์ในสถานการณ์ในตัวแบบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรมั่ง เพราะว่าในด่านเนี่ยมันไม่เหมือนด่านอย่าง Cat's Eye หรืออย่างอื่นนะ เพราะว่าด่านนี้มันแปลกประหลาดมาก อย่าง แบ็คออเดียเนี่ยเป็นประตูที่เปิดทางออกมา แต่อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับ แต่ก่อนจะสรุปนะครับพอว่าผมได้ Dumpster Fire หรือยังก็ได้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปแล้วกันว่า Dumpster Fire ดีหรือไม่ดีนะ แต่ก่อนอื่นถามว่าที่ผมพูดถึงอีเวนต์เนี่ยหายได้อย่างไร ก็อยู่ในซากเรือที่ถูกพังนั่นเองนะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีอีเวนต์หนึ่งก็คือชื่อว่า The Endless Space of Burning เป็นอีเวนต์หนึ่งนะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลของ Critical ในช่วงของซีซั่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งหมด เท่าที่เล่นมานะครับว่า Enemy เนี่ยมันต้องทำยังไงถึงจะรับมือกันได้นะ คุณผู้ชมเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยจะรับมือกันยังไง แต่อันนี้ของผมทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมสรุป เดี๋ยวผมจะ อธิบายด้วยตัวของวิดีโอของผมเองนะ ก็ไม่จำเป็นต้อง ไปแก้ไขอะไรตำหนิในวิดีโอนะ ก็เป็นเพียงแค่สรุปที่ผมเล่นมา แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือหากใครที่เล่นจบแล้วก็ลองมาคอมเมนต์ช่วยเหลือกันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ต่อมาครับก็คือตอนเราเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีอยู่ 2 ประโยคนะ ก็คือในเรื่องของแบบ mechanic กับ mechanic 2อัน ต่างกันแต่ว่ามีความหมายไม่เหมือนกันกับในตัวของแบบนะ โอเค ตอนเนี้ย เรามาอยู่ในแบบหนึ่งนะ ก็คือ map ของ แบบ mechanic นะ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงนะครับ All placement spot เนี่ยก็คงน่าจะเกี่ยวกับ tower พวก snipe อะไรพวกนี้มั้งน่าจะวางได้มั้งผมไม่แน่ใจนะ ต่อมาก็คืออย่าง The Center นะ สี่ title นั่นเองThe สี่ไทยนะไม่ใช่ title สี่ไทยนะครับ ก็จะ collab กันนะในตอน wave 9แล้วก็ ถ้าเราสังเกตดีๆว่าตรงช่องสีเทาเนี่ยแหละนะ เป็นช่องที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนชาวบ้านใครนะ ประมาณนั้นอ่ะ ตอนช่วง wave 9นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าถ้าหากว่าเราวาง Scarecrow ตรงพื้นที่ไม่เหมือนใครเนี่ย ก็เรียกได้เลยว่าตอนช่วง wave 9เนี่ย แผ่นตรงที่สีเทาๆเนี่ยจะหล่นลงไปและทำให้ Scarecrow ตายได้นะครับ ก็เราจะมาค่อยๆสรุป นะครับ ทีละอย่างกันดีกว่าว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Burning Dummy มั้งผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเราก็คงน่าจะไม่ได้กลัวอะไรกับมันมาก เพราะว่าเลือดเนี่ยประมาณ 200 นั่นเองนะ แต่ว่าตัวของ Enemy เนี่ยจะ ลดเลือดไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ด้วยความที่เป็นตัว ลดเลือดด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนั่นเองนะ พอตอน wave 2เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นก็คือผมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงวางตรงนั้น ก็คือตรงนั้นเนี่ยคือผมเล่นครั้งแรกนะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่มีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดก่อนแล้วกันนะ โอเคต่อมานะครับก็คืออย่าง Flame Caster เนี่ยเป็นตัวที่ ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ยิงเลเซอร์ไฟออกมานะครับ แล้วก็ทำเกิดการ stun นั่นเองนะ ก็ไม่น่ากลัวอะไรมากครับก็แค่เลือดมี 2,800 นะครับ ก็ลองเอา Phantom วางไปบักไปดักก็ได้นะ ดักให้เสียเลือดเยอะๆก็ยังดีนะ ต่อมาก็คืออย่างX Q 7เปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัวไอ้นี่มั้ง คือเป็นตัวที่ไม่มีผลต่อสถานะมั้งผมไม่แน่ใจขณะ เขาเอา snowman มาวางยังไม่ได้ผลเลยนะ ตัวที่เป็นสีดำๆอ่ะนะฮะตรง wave 6 wave 7ก็ไม่มีอะไรก็จะมีตัวอย่าง Ignis White นะก็แค่เพิ่มออกมานั่นเองนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเสียเลือดด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นมันติด burn ด้วย หลังต่อมาในช่วงตอน wave 8เนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตว่าในตอน map ใน map เนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้วนะเริ่มมืดนะ แล้วก็จะปล่อย Ignis Blader ออกมานะครับ ก็คือ มันจะ slash ใส่ tower ตัวของเรานะครับ stun นานมาก นะครับ แล้วก็ตอนจบ wave เนี่ยแหละครับ ก็จะ summon Ignis ไว้นะครับ ประมาณ 3 ตัว เป็นตัวที่มีเกราะที่อึดมาก ก็ตอนช่วง wave 8ผมก็อยากจะให้แนะนำว่ารีบฆ่า Ignis ก่อนจะดีกว่านะ อย่างสมมติว่าตอนเนี้ยฆ่า Ignis ได้แล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ว่าผมจะมาเตือนให้คุณผู้ชมฟังตอน wave ที่ 9 นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีช่องสีแดง มีกรอบสีแดงกระพริบตรงพื้นสีเทา ตราบใดถ้าหากว่าพื้นพังปุ๊บเนี่ยแหละก็คือ tower ทุกตัวจะตายกันหมดนะ ก็อย่างที่เรา เห็นตอนผม reaction เลยอย่างตอนเรียนครั้งแรกก็เออเลยนะเพราะว่าผมอ่านมันมีให้อ่านอยู่ตอนต้นเกมก็คือแบบ mechanic ก็คือพื้นจะพังนะ ตอนแรกผมคิดว่าสุ่มไม่ใช่ เพราะว่าไอ้พื้นสีเทาเนี่ย มันจะหาย อยู่แล้วมันหายโดยแบบไม่ได้สุ่มนะ คือหายตรงจุดนั้นไปเลยนั่นเองนะ เห็นไหมครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราเรียกได้เลยว่าอันตรายมากถ้าหากว่าเราวางตรงเนี้ยพลาดเมื่อไหร่เนี่ย เราเสีย tower ฟรีจากการฆ่าอัปเกรดแล้วก็ฆ่าวางด้วยนั่นเองนะ เนี่ยแหละนะครับก็มีข้อเสียด้วยนะในเรื่องของคนที่วางตรงนี้พลาดไปแล้วนะครับ แล้วมันจะทำให้แพ้นั่นเองนะเนี่ยเห็นป่ะผมแพ้ไปครั้งหนึ่งนั่นเองนะ อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องวางเป็นสิ่งที่น่าสนใจนิดหน่อยก็คือแค่ ส่วนใหญ่ผมเอา Profess มาแล้วก็เอา Scarecrow มา แต่ว่าผมไม่ได้วางไงเพราะว่ามีคนเนี่ยในทีมของผมนะก็เอาไปวางกันนั่นเองนะ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้พีกันลุยอะไรนะใครจะเอามาก็ได้นะ อย่างเบอร์เซนี่เอามาช่วย เวลาตอนเราอัพเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะ ช่วย ได้เยอะนิดหนึ่งได้เยอะส่วนหนึ่ง แต่ว่ายกเว้นว่าต้องอัพเต็มนะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะแต่ที่ผมเนี่ยอยากจะจับตาดูอยู่ส่วนหนึ่งก็คืออย่าง Scarecrow นะฮะเห็นไหมครับว่า บางครั้ง Scarecrow ถ้าเราวางไปตอนเหมือนกับจะอัพเต็มอย่างเงี้ย คือผมไม่แน่ใจว่าผมต้องดูตรงส่วนไหนนะมันต้องดูตรงส่วนที่ผม ตอนวาง Scarecrow มั้งผมไม่แน่ใจน่าจะตอนนี้มั้ง Scarecrow น่าจะโดน nerf มั้งนะ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นไหมครับว่าปกติเนี่ยตัว Flame Caster จะไม่เดินเร็วนะฮะแต่ที่มันเดินเร็วเนี่ยเพราะว่าตัว Scarecrow ตอนเราอัพสายบนนั่นแหละนะ ศัตรูเนี่ยจะวิ่งเร็วมากนะฮะ ก็ผมพูดไม่ออกเลยนะเหมือนน่าจะโดน nerf มั้งผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปของคนอื่นนะครับที่ ผมแคปไว้แล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับ ตอนนี้ถึงเว็บสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้เราเห็นกันก็คือมีบอสมาแล้วนะครับ ก็คือ The Amber Originator นั่นเองนะ เป็นตัวหนึ่งนะที่มีเลือด100,000นะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เรียกว่าง่ายนะ เพราะว่าตัวนี้บอสตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้เดินหักขวาแล้วนะครับ ตัว Amber จะเดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะว่าตอน wave 13แค่ wave เดียวนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะมีตัว Ignis นะ น่าจะประมาณ 3-4 ตัวมั้งผมไม่แน่ใจก็ มันจะวิ่งมาหาเรานั่นเองนะ ไม่ใช่วิ่งมาหาเราแบบวิ่งเดินตรงประตูขาวไปเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นข้อควรที่ควรระวังอย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้า Profess มีน้อยหรือมากเนี่ย มันอันนี้ขึ้นอยู่กับ damage ด้วยนะ อีกอย่างคือ Scarecrow เนี่ยวางไปเนี่ยก็ อาจจะมีข้อเสียส่วนหนึ่งด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยเดินเร็วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า The Ember เนี่ยจะเดินเร็วหรือเปล่า เพราะว่ามันติด Scarecrow buff เอาไว้ทำให้เหมือนศัตรูจะเดินเร็วขึ้นมั้งไม่แน่ใจถ้ามันโดน nerf นะ แล้วก็ พอช่วงหลังๆเนี่ย ก็ตอน The Ember Originator เนี่ยเวลาตอนที่เลือดศัตรูน่าจะลดเหลือจน 40 ไม่ก็ 50% นี่แหละนะThe Ember เนี่ยจะเปิด เหมือนจะเปิด ร่างของตัวเองนะทำให้เลือดของ เรื่องของบอสเนี่ย มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ เพิ่มขึ้นแบบ จำนวนเท่าไหร่นะ ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ยังมีความโหดอย่างหนึ่งเลยที่ผมคิดว่ามันก็ OP อยู่ส่วนหนึ่งก็คืออย่างอุกกาบาต นะครับ เป็นอุกกาบาตลูกไฟที่ตกลงมาแล้วก็ ทำให้เกิดผล stun ด้วยนั่นเองนะ นั่นแหละครับ คือเป็นสิ่งที่ ทำให้เอมโบเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวที่ฆ่าง่ายนะ ก็ฆ่ายากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมีสูตรหนึ่งที่ผมเก็บไว้อยู่นะครับ คุณผู้ชมยังจำสูตรกระโดดได้อยู่หรือเปล่า ถ้าใครจำได้นะครับ สูตรนั้นยังใช้ได้อยู่นะ เอาจริงๆ หากใครที่ไม่รู้ผมไม่ได้เอามาเก็บไว้ดูแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถ กระโดดกับบอสได้ด้วยนะครับ มันกระโดดกับอิกนิสได้ด้วย ถ้าหากใครยังไม่รู้นะ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะ ถึงเวลาได้พูดถึงในเรื่องของ Dumpster Fire นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ห่วยมากๆเลยนะ แม้กระทั่งติดไฟเนี่ยยังติดไฟแค่หนึ่งเลยนะ เพราะแม้กระทั่ง ในเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เรียกได้เลยว่า งี่เง่ามากๆเลยทีเดียวทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคือเป็นตัวที่กินตังแบบ กินตังแบบมากๆเลยที่ผมแบบ ได้มาก็ไม่รู้ว่า มันโหดแค่ไหนนะ แต่ก็ดูจากทรงแล้วก็ ไม่มีประโยชน์สำหรับผมนะ เพราะว่าต่อให้ผมอัพไปอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตังผมก็ลดไป 40 บาท ลองคิดดูดิ เนี่ยครับ โอ้อัพไปจนแบบ อย่างน้อยเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ work อะ เป็น Dumpster ไฟที่ เป็นตัวที่ห่วยสำหรับหนึ่งตัว ถ้าให้ผมลองเทียบกับ Infernus อะ โอ้โห ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่า Infernus อะดีกว่านะ ขนาดผมแบบนั่งคิดเลย เฮ้ย เพื่อน Infernus มันดีกว่านะ มีประโยชน์อีกด้วย ใช่ ผมมาเห็น Dumpster ไฟแล้วแบบ โอ้โห นั่งเครียดเลย ถ้าผมเทียบกับในตัวระหว่างของ ผมเทียบนะ ในตัวของ Dumpster Shield อะผมรู้สึกว่า Dumpster ไฟมันห่วยนะ คือถ้าเทียบกันจริงๆอ่ะ ผมว่า Dumpster Shield โหดกว่านะ ผมหมายถึง Tower Hero นะ <laughs> และนี่ทั้งหมดนะครับสำหรับอีเวนต์อย่างThe Endless Burning of Space and Time 2021 นะครับ เป็นอีเวนท์ที่เป็นแปลกประหลาดมาก แต่ที่เป็นอีเวนต์แบบนี้เนี่ย คือเขาทำมาเพื่อเซิร์ฟเวอร์ Roblox ทำมาเพื่อ Roblox เซิร์ฟเวอร์มันล่มนั่นเองนะครับ ในตอนช่วง สิ้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเขาถึงทำอีเวนต์นี้ขึ้นมา ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนั่นเองนะ ก็ผมจะสรุปแบบละเอียดนะครับสำหรับ Dumpster Fire แล้วกันในตรงนี้นะ ก็คือ Dumpster Fire เป็นอีกหนึ่ง Tower นะครับ ที่ถูก inspire มาจาก Roblox Server ลมนั่นเองนะ ต่อมาก็คือได้ถูก คัดลอกหรือง่ายๆก็คือถูกแรงบันดาลใจนะครับใน Dumpster Shield ใน Tower Hero นั่นเองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเรียกต้องออกตัว S หรือเปล่านะต้องเรียกว่า Tower Heroes ละกันนะครับ ก็หากใครที่ยังเล่นหากใครที่เคยเล่น Tower Heroes มาก่อนเนี่ย ทุกคนจะเข้าใจตัว Dumpster Shield อย่างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถูกถอดออกแบบมาเดียวกันเลยนะ เดียวกับ Dumpster Fire ที่เล่นอยู่ใน Critical Tower เลยนะ ก็เรียกง่ายๆก็คือถูก ถ่ายทอดจากชื่อแบบนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากให้ detail จากตัวน้องน่ารักน่ารักให้กลายเป็น เซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ Roblox นั่นเองครับเป็น detail ที่น่ารักมากนะก็เอาเป็นว่ามันก็ดีนะ detail ใส่เยอะดีนะครับ แล้วตัวตอนอัพเต็มอย่าง ตัวของ Dumpster Fire เนี่ยก็ถูกถอดมาแบบนี้เหมือนกันเลยนะก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าเหมือนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เรียกได้เลยว่า มันก็ดีอยู่อีกหนึ่งนะฮะแหม ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้เห็นถึงเกี่ยวกับในตัวละครที่ตัวกับตัวละครใน Tower Hero ถูกถอดออกแบบมาเป็น Critical Tower นะครับ ก็ ดีนะผมว่าไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับผมก็สรุปเลยนะครับสำหรับอีเวนต์ของ The Endless of Space and Time อะไรก็ว่าไปนะ ก็ผมเท่าที่ผมเล่นมาผมก็จะสรุปด้วย loadout ที่ผมจัดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมไม่ได้จัดมาแบบตามผู้เล่นนะครับ ด้วยความที่ผม ไม่ได้อัดวิดีโอไว้ด้วยนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผมทำวิดีโอพลาดนั่นเองนะก็คือไปอัดใน Google Chrome มันก็เลยทำให้มีปัญหานั่นเองนะ ข้อดีของ Dumpster Fire ก็เป็นค่าใช้จ่าย0 บาทนะก็ ค่าลงฟรีนะครับ แต่ว่าจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือติดไฟได้แรงมากเลยนะก็เรียกว่าใช้ damage ที่แรงเหมือนกัน แล้วก็ยังมีการสะสมเรื่องของ ไฟ damage ด้วยนั่นเองนะ damage ไฟด้วยทำให้การ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะ แล้วก็จะมีข้อเสียด้วยก็คือจะกินตังเรานั่นเองนะครับ จนติดลบได้เลยทีเดียวนะฮะต่อมานะครับก็คือจะไม่เห็นพวก Shadow นั่นเองนะครับนะ แล้วก็เรื่อง damage เนี่ยก็ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะสำหรับข้อดีนะ แล้วก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ เป็น damage ที่ดีอีกหนึ่งแต่ ค่าใช้จ่ายฟรีแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันจะกินตังเรานั่นเองนะครับ ก็และนี่คือสรุปทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของ Dumpster Fire นะครับที่ถูกถอดออกแบบมาทั้งสองอย่างเลยทีเดียวนะครับ กระทั่งใน detail มาจากเซิร์ฟเวอร์ล่มแล้วก็มาจากชื่อของ Dumpster Shield ใน Tower Heroes นั่นเองนะครับหากใครที่สนใจอยากจะไปเล่น Tower Heroes นะครับก็สามารถเล่นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่สนุกเหมือนกันนะครับ ผมก็เอามาโปรโมทให้คุณผู้ชมลองไปเล่นดูนะครับ เป็น Tower ที่สดใสน่ารักนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าหากใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็อยากให้challenge หรืออะไรใน Critical Tower Defense ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะ เดี๋ยวผมจะลองไปพาในทีมของผมเนี่ยลองไป สนับสนุนแล้วก็ลองไปเล่นกันดู เดี๋ยวผมจะมา challenge ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ก็ผมสรุปได้ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็อยากจะเล่าถึงให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าคอนเทนต์ผมเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Critical แหละนะ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงกับ experience มากเท่าไหร่ยังไม่ประสบการณ์ยังไม่ได้อะไรมากนั่นเองนะ ด้วยการที่ผมพูดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมไม่มีสคริปต์พูดนั่นเองนะก็อาจจะพูดสดไปเลยทีเดียวนะก็ต้องขออภัย ก็เอาเป็นว่าหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณ 2,000 Subscribe ด้วยนะครับผมนะที่ติดตามให้ผมนะครับจนถึง 2,000 sub ขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการ Q&A ในเรื่องของ Critical Tower Defense นะครับ ตั้งแต่ยันวิดีโอที่ผมเล่นDividend Party นะครับที่ผมไม่ได้ตอบกลับไป แล้วก็เรื่องของชุมชนด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ